วานปลาลูกคอก แตกแซวเลยดิพี่น้องเอ้ย โอ
ส้นมหมดแล้วละ
ต้นฮะ
สนมหมดแล้ว
โตโตเท่าไดแน่ล่ะครับนี่
ตัวละอันหกพันครับ
ซ้ำกันเบิด
ครับซ้ำกันเบิด
อืมเอ้าตัวแม่เบิด
ตัวแม่เบิดครับนี่ตัวแม่
ตัวแม่เบิดอีหลีเด้อพี่น้องเด้อบ่แม่นตัวผู้เด้อ
ครับแม่เบิด เครื่องดำเครื่องดำ
สี่ตัวครับ นางน้อย โอ้สูงนี่สิประมาณ
สูงมา
หกสิบ
แปดสิบอยู่ครับ
แปดสิบพุ่นบ่
ครับสูงแปดสิบอยู่
อ่ะนี่ให้เบิ่งคักๆกันนะพี่น้อง สนเขาให้เรียบร้อยตัวนี้
เรียบร้อยสวยครับหมู่บ้านนี่ครับ
โอ้ ไปหามาแต่ยังไดล่ะนี่คือพ่อนี่
มาแต่อันภาคเหนือครับ
มาแต่ภาคเหนือ
ครับพิษณุโลก
โอ้
ว่างกระจบ
เจ้าไปเอาบ่หรือเขามาส่ง
กันมั่วเขาเออกมาก็เลยมั่วเขาเลยแบ่งเขามา
เออ
แต่ก็มาจะว่างกระจบ
ว่าอันเขาออกมาแต่ภาคเหนือหรือหรือหรือออกมาแต่
ครับ
อัน
เอามาแต่พม่าครับ
แต่พม่า
ครับมั่วเขาเอามาแต่พม่า
โอ้งัวพม่าของแท้ตัวนี้
ครับพม่า
ได้ยินแต่เขาว่าอันงัวน้ำเขาน้ำเขา
เขาปล่อยขึ้นเขาเลย
คือสิเป็นเขาเจ้าปล่อยอยู่ใน
ขึ้นเขาเลยครับ
โคกในป่าเนาะน้ำพุน้ำผา
ครับขึ้นป่าเลย
เขาเจ้าออกมาหลายบ่มาส่งเขา
เขาจะเอามายี่สิบสี่ตัวมาแบ่งมาสี่ตัวครับ
อืมอัน
เขาจะว่าได้เอามาลองขายลองเบิ้งกันได้ขายจังเปล่าอีกก็จะว่า <laughs> รถหกล้อมา
ใส่ใส่รถอิหยังมา หกล้อ
ครับ
บ่มันไปแต่ละเทื่อมันสิบ่ว่าแต่หกล้อเป็นบ่มันสิเป็นรถพ่วงบ่เอามา
ครับเขาจะมาพุ่นแหละเขาจะเอามาแต่ว่าเขาส่งมาเรื่อย
เออ ครับรอบหนึ่งรอบหนึ่ง
ครับรอบรอบนึง
มันจังสิอั่น คุ้มค่า
ครับ มันนั่นเป็นสาวน้อยอยู่มันเด่นใหญ่ครับ
แม่นางน้อยเนาะ
กำลังน้อยอยู่
ครับ ตัวละหกพัน
ครับหกพัน
ยกก็ได้ยกก็ได้แยกก็ได้อยู่บ่
ครับแยกก็ได้ยกก็ได้
อ่า
ส่งให้หลายกิโล
หกพันนี่ต่อได้บ่ครับนี่
ต่อกันได้อีกครับลดได้อีกอยู่เราไม่ลดไม่ได้หลาย
เออยังต่อได้อยู่เนาะ เอาเบอร์โทรนะครับผม
ศูนย์หกหนึ่ง
ศูนย์หกหนึ่ง
ห้าห้า หกหกหกห้าแปด
อ่าห้อยหยังเหรอ
ห้อยกบ เพื่อบรรดุงครับ
ห้อยกบบ้านดุงเนาะครับเนาะ
ครับ
ได้อ่าแม่นางน้อยราคา
แม่นางน้อยราคาหกพันประหยัด
ประหยัด ครับ
สำหรับผู้เลี้ยง
มาฝากพี่ฝากน้องมื้อนี้ครับผมอ่ะได้มาสี่ตัวเรานี้นี่มื้อนี้
ครับ ครับสี่ตัวครับ
อ่ะขอบคุณหลายๆห้อยครับ
ครับคุณครับ
อ๋อฝากพี่ฝากน้องครับผู้ใดงบบ่หลาย อยากเอาไปปล่อย
เอาไปเลี้ยงไปเบิ้ง
สวนปล่อยปลาครับพี่น้องปล่อยไปโลดรุ่นนี่พี่น้องเอ้ย ต้องขึ้นหยังหลาย
นี่ก็ปล่อยหน้าใส่ก็แรงไปวันนี่
กินคู่ย่างรุ่นนี่
ครับกินทุกแนว
<laughs>
ปล่อยไว้บ่มีหนีหันได้ปลูกตัวเดียวไว้อยู่หมด
ครับ เอาไปน้ำกันเบิดก็ดีเด้อพี่น้องนี่ เลี้ยงแตกแซวแซวให้ลูกให้หลานหยอกครับเอ๋อ ฝากพี่ฝากน้องครับผม เครื่องกระเครื่องกระดำพร้อม <laughs> ติดโบส อ่ะสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องที่รับชมช่อง YouTube สบายใจฟาร์มอยู่ครับผม มื้อนี้พาพี่พาน้องอ่ามาเลาะอยู่ตลาดโคกระบือห้วยหินลาดเด้อพี่น้อง อำเภอวานรนิวาสจังหวัดสกลนครครับผม มาพบมาพ้อกันได้ทุกวันศุกร์ครับอ่ามื้อนี้ก็เป็นวันศุกร์ที่ สิบเจ็ด ครับพี่น้องมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับผม อ่าส่งมามาเนาะพี่น้องเมื่อวานนี้ เบิ่งแล้วก็อย่าลืมครับพี่น้องกดติดตามกดถูกใจกดไลค์กดแชร์ครับผมเป็นกำลังใจให้สบายใจฟาร์มเนี่ย อ่าพอได้พาพี่พาน้องมาหาเลาะ นอกจากช่องทาง YouTube แล้วก็ ฝากอ่า Facebook ครับ สบายใจฟาร์มภาษาไทยครับพี่น้อง ฝากไปกดติดตาม อ่าอีกช่องทางหนึ่งครับเพื่อเป็นช่องทางติดต่อสื่อสาร อ่าของสบายใจฟาร์มอีกช่องทางหนึ่งครับผม เอาพาพี่พาน้องไปลุยครับผมราคาสิเป็นยังไงไปครับพี่น้อง ทั้งนี้สายเนื้อสาย ขุนครับพี่น้อง ทั้งซาเล่ทั้ง ลูกผสม ของไผเนาะครับเนาะตัวนี้ เท่าไรล่ะครับนี่ผู้ใหญ่เขา สี่สิบสอง อ่า คุ้มฝูงได้บ่ครับหรือว่าเอาเขาขุน
ได้ครับ
คุ้มฝูงก็พอได้
แถวสองครับ
อ่าแถวสองก็สิประมาณ สามปี
ครับ
สูงน่าจะร้อย ห้าสิบห้าขึ้นอยู่พี่น้อง เท่าไรครับเขาเปิดไว้
สี่สิบสอง
ต่อได้อยู่เนาะครับเนาะ
ครับต่อได้จังไง
อืม ว่าก็สิฮู้เนี่ยอยู่ล่ะพี่น้องคันบ่ฮู้นี่คือสิบ่ได้อยู่ดนปานนี้ดอกพี่น้องนี่ ครับยาวดีอยู่พี่น้อง สี่สิบสองต่อได้แล้วก็ตัวนั้นแม่นบ่ครับของเฮาบ่ตัวใหญ่ อีกตัวหนึงบ่แม่นบ่เท่าใดเนาะครับตัวนั้นเพิ่นฮ้องไว้
ห้องสี่สิบแปด
สี่สิบแปดเนาะ
ว่าสามสิบแปดวะเนาะ
โอ้สามแปดสายเนื้อสายขุนตัวนั้นอ่ะบ่แม่น เอาฝากตัวนี้ไว้ครับผมพอคุ้มฝูงเฮา เบอร์โทรครับผม
ศูนย์ศูนย์หกสาม
ศูนย์หกสาม
ห้าเจ็ดสี่
ห้าเจ็ดสี่
สี่หนึ่งหนึ่งเจ็ด
สี่หนึ่งหนึ่งเจ็ด
ห้อยดาเซกาครับ
หอยดาเซกา
ครับ
ได้ผูใหญ่เนาะมาฝากพี่ฝากน้องมื้อนี้
ครับ
เอาขอบคุณหลายๆครับผมครับผม มาก็มาบอกมาคุยมาต่อรองเอาครับผม <laughs> เบิ่งข้าวบ่อยพี่น้อง <laughs> บ่แม่นบ่แม่น
ข้าวบอยครับข้าวบอย
<laughs> จะได้ย่างกับไปซุปใส่เอาอยู่เดี๋ยวนี้ <laughs> บ่แม่นให้
เบิ่งเสือกเป็นเนี้ยมันสิเขาจังได้ได้จับมากับพริก
โอ้โห
พักกันอยู่เรื่องแงงอยู่เนาะ
เสือกมันบ่อยู่ บ่อยู่ทรง
เชือกเส้นนึงเครื่องรถไอ้พี่น้ามานั่นน่ะเห็นอยู่บ่ มันสิเข้ากันยังไงเบิ่งแน่ได้จับกันยังพักกันอยู่เนาะ ไปเอามานั่นไปนั่นด้าน
เท่าไหร่กันเท่าไหร่บ่แม่ลูกคมนี่ สามหมื่นเนาะ เอ้า ลูกเพิ่นบ่ขึ้นรถนำ
เอาเอาเจ้า ขากว้างทั้งนั้นรถ
ครับ เดี๋ยวเสือกคล้องเอาพี่น้อง เบิ่งข้าวบอยบ้านม่วงครับพี่น้องสิโซฝีมือให้พี่ให้น้องเบิ่ง นี่
ใครสนใจติดต่อได้
<laughs> ปั๊บ โอ้ เอา ปึ๊บนี่ เอาอยู่บ่ <laughs> งัวตัวน้อยๆสามสี่คน ต้องเอาไปล็อกใส่รถครับ ยังจะขึ้น
ตกใจไร
แล้ว อ่ะ
ครับผมเอาว่าเรื่องว่าว่าเรื่องว่า
มื้อนี้ได้ยังมาครับ
แม่นี่ม่านแล้วแหละครับแต่ว่าได้ตรวจดอกแต่ว่าขึ้นว่าม่าน
แม่มัน เออเพิ่นเป็นแม่ลูกบ่ครับนี่ ลูกตัวผู้หรือตัวแม่เนาะครับเนาะข้างนั้น
ลูกตะบูลอยครับ
ลูกตัวผู้ ลูก
โอ้ม่านแล้วก็เหลือดอกอย่างเงี้ย
แม่สีจำปาบ่
สีจะป่าครับ
ครับลูกออกสีแดงเม็ดข้าวเปลือกจังหน่อยครับพี่น้อง
ออกโบดออกโบด
ออกโบดเนาะ ตัวผู้ได้ยักเดือนเนาะลูกตัวผู้เพิ่นนี่
ลูกนี่สิประมาณว่าต่ำกว่าแปดเดือนเก้าเดือน
ครับสูงร้อยยี่สิบกว่าล่ะพี่น้องร้อยยี่สิบห้าประมาณนี้แหละลูกนะ
ร้อยยี่สิบหกบวกอยู่ดอก
ครับ ร้อยยี่สิบห้ายี่สิบหก
เบอร์ร้อยสามโอ้ตอนนั้นร้อยห้าหกตอนนี้ร้อยสามบวกอยู่แล้ว
ครับ แม่นี่ร้อยสามสิบบวกอาจจะร้อยสามสิบห้าประมาณนี้แหละแม่เพิ่นนี่ ครับไอ้ท้องแล้วปฏิแม่นี่
โอ้ผมว่าท้องเลยนะครับด้วยด้วยประสบการณ์ผมว่าบ่เหลือแล้วครับ
ครับ
เออบ่ต่ำกว่าสี่เดือนห้าเดือนแหละ
ครับ
แต่ว่าถ้าได้ราคากันก็สิตรวจให้
อืมพร้อมตรวจพร้อมคุยเนาะครับเนาะ
ครับผม
เอา
สามสิบเก้าห้าร้อยครับ
ในห้องสิเป็นลูกที่ใดคิดว่าหมอนำตัวนี้
ลูกที่สามครับ
ลูกที่สาม
ครับตัวนี้ลูกที่สอง
ครับ สามสิบเก้า
สามสิบเก้าห้าร้อยเอื้อนครับเอื้อน
สามสิบเก้าห้าร้อยต่อได้เนาะครับเนาะ
ครับ ได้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 
ครับผมอ่ะนอกจากโคมนี้แล้วมีอีกบ่ครับของเรา
ได้ เอ่อ อันนี้งวเนื้อเนาะ
เอาเบิ่ง ทีมงานหมอหนามเพิ่นครับแต่เก่าเพิ่นเอามาหลายเด้อพี่น้อง
ตัวนี้ลูกแรกครับ
โอ้แม่ลูกเนาะตัวนี้ก็ได้
สามหมื่นสองห้าร้อย
ลูกตัวผู้
ครับแม่มันเกือบร้อยสี่หมดได้
น่าจะ ร้อยสี่สิบบวกลบตัวนี้
ครับ
ลูกลูกที่ใดก็ครับนี่
ลูกแรกลูกแรก
ลูกแรกแดงจึงครึ่งลูกตัวผู้ได้ยักเดือนครับลูกเพิ่นทั้งนั้น
ลูกประมาณสองเดือนกว่า
ประมาณสองเดือนกว่า แม่ก็สีท้องว่างเนาะลูกน้อยๆอยู่
ครับบอกว่า
โอ้พญางัว
ลูกมันเป็นเมียอัน นาไอแดนแน่
ครับนกขี่ไส้หน้าผาก
ครับ
<laughs>
แต่ว่าแม่สดดีเนาะ
ครับเนื้อตัวดีอยู่พี่น้องแม่ เนื้อตัวเกลี้ยงเก่าเพราะว่าเป็นงัวลูกแรก
ครับ ครับสามหมื่นสองห้าร้อย
อ่า สามหมื่นสองห้าร้อย
ครับ
ต่อได้บ่ครับผมนี่
ได้
ยังได้อยู่เนาะ
ได้ทุกคน
เออ
อันนี้หัวหลุนลูกแรกครับ
แม่ แม่ลูกคือกันบ่
ครับ
ใส่ลูกเพิ่น
ลูกแม่ครับลูกแม่ลูกแม่ลูกแม่แดงเลย
นี่เนาะลูกแดงๆนี่
ครับ
ลูกเป็นอ่าเลมันบ่นี่
เป็นบีฟมัตเตอร์
โอ้ลูกบีบ
ครับ
บีบน้อยได้
ครับ
พอสองเดือนบ่ครับนั่น
บ่ทันในฮอดครับ
ยังวันฮอดลูกตัวเมีย
แต่ว่าเพิ่นแม่เพิ่นแขวซี่ครับเนี่ย เรียกหัวหลุน
อ่าสูงเท่าไรครับแม่
สูงร้อยสามสิบหก
แม่ลูกแม่เล่อ่าแล้วก็ลูกนี่เป็นบีบ ลูกตัวเมียเท่าไรครับคมนี่
เก้าหกห้าร้อย
สองหกห้าร้อย
ครับสองหมื่นหกพันห้าร้อย
โอ้ของถือตัวนี้ ต่อยได้อีกอยู่เนาะครับเนาะ
ได้ได้ได้
อ่าผู้ใดมักลูกบีบครับน้อยๆแดงๆน้อยๆนี่พี่น้อง เป็นตะยอกครับนี่ อ่ะเบิร์ดเราไปครับ
เก้า เก้าสี่ห้าร้อยครับเล่ครับ
เล่แม่แยกลูกบ่ครับตัวนี้
ครับแม่แยกลูก
ตัวนี้สูงอยู่น่าจะร้อยเกือบร้อยสามแปดสามเก้าพุ่นละพี่น้องนี่
แข้งขาดี
ครับ เท่าไหร่ครับแม่นี่แม่แยกลูก
เศร้าหกห้า
สาวหกห้าร้อย
ครับเป็นโง่สายขุนเนาะ
อ่ะ ครับ
ก็เลยอย่างนั้น
อ่ะเบอร์โทรครับผม
ศูนย์เก้าหก
ศูนย์เก้าหก
สามหกห้า
สามหกห้า
ศูนย์สามหนึ่งเจ็ด
ศูนย์สามหนึ่งเจ็ด
ห้องว่าหมอน้ำครับผม
อ่ากุลคำ
ครับติดต่อมาได้มีรถส่งเรียบร้อยครับต่อรองได้ครับ
มีรถส่ง อ่า ต่อรองได้ทุกชุดทุกตัวอ๋อขอบคุณหลายๆครับผม
ครับ
ครับผมฝากทีมงานหมอน้ำกุดเรือคำครับผมครับพ่อเสแดง ได้ยังมาครับมื้อนี้
แม่ม่านครับแม่ม่าน
แม่ม่านนี่
แม่ม่านสวย
พ่อสีแดงจัดแม่ม่านมาให้ อ่า จักเดือนพ่อมัน
ม่านสามเดือนแล้วครับ
สามเดือน
ครับผม
ครับยังมาพ่อ
ครับโตครับ
ครับตัวสามเดือน เป็นลูกที่ใดเนาะพ่อเนาะในท้อง
ลูกที่สองครับ
ลูกที่สองเนาะ หางเขาเอื้นหางกัน
ทางการครับ
อ่า แบบนี้เขาเอื้นหางดอกพี่น้อง <laughs> เขาเอื้นหางกัน
ทางการ
น่าจะติดเล่มาพี่น้อง
ครับ
อ่าเพราะว่าเนื้อตัวเบิ้งหนอกเบิ้งเนื้อตัวครับหลังตรงๆ เครื่องดำครับ
เครื่องดำ
อ่า สูงประมาณ ร้อยสามเจ็ด
ร้อยร้อยสามร้อยสามสิบบวกนี่หรอครับ
ครับ ร้อยสามสิบห้าบวกร้อยสามเจ็ดประมาณนี้แหละพี่น้องเท่าไรพ่อแม่ม่านเขา
แม่ม่านเปิดไว้อยู่เก้าพันครับสามอ่าเก้าเก้าครับ
เศร้าเก้า
ครับผม
ต่อได้ป่ะพ่อ
ต่อได้อยู่ครับ
ยังต่อได้อีกอยู่
ต่อได้น้อยนึง
โอ้สุดยอดครับยังต่อได้อีกอยู่เอาได้ตัวเดียวป่ะพ่อมื้อนี้
ได้มาสองมาอีกตัวหนึ่งนะครับ
เอา แม่แม่ใดเนาะพ่อเนาะ
แม่เล่ครับเล่
เล่เนาะ
เล่สวยๆนี่ครับ
ชาเล่เอาผู้ใดหาเล่อยู่ เป็นแม่แยกลูกหรือจังไดพ่อแม่นี่หรือแม่สาว
แม่สาวครับ
แม่สาวเนาะ ทับสมไปพ่อ
ยังไม่ได้สมครับ
แม่สาวผมมาจัน
ครับมันคือแล้วแต่ว่าได้สมครับ
อืมพี่น้องเอาไปซ้อมไปสมเอาครับพี่น้อง ไปเลี้ยงไปขุนกันแล้วแต่พี่น้องครับนี่ สูงดีอยู่น่าจะเกือบเกือบร้อยสี่สิบพุ่นละพี่น้องเท่าไรพ่อแม่เล่
เปิดเศร้าเจ็ดห้าร้อยครับ
เศร้าเจ็ดห้าร้อย
ครับผม
โอ้ แม่มันนั่นสาวเท่าไรก็พ่อ
เศร้าเก้าครับ
เศร้าเก้าห้าร้อย
ครับผม
เอาต่อรองได้ทุกตัวเอาเบอร์โทรพ่อ
ศูนย์แปดศูนย์
ศูนย์แปดศูนย์
ศูนย์ศูนย์ห้า
ศูนย์ศูนย์ห้า
สองสองแปดเก้า
สองสองแปดเก้าพ่อเสแดงพรเจริญนะพ่อเนาะ
ผม
เอาขอบคุณหลายๆพ่อเอาฝากพี่ฝากน้องครับผม จัดแม่ม่านกับแม่สาวมาฝากพี่ฝากน้องครับมื้อนี้พ่อเสแดง เอาเนื้อตัวดีครับแดงดีตัวนี้ฝากพี่ฝากน้องไว้ครับผมมักตัวใดก็มาจัดไปครับผม โอ้ได้แม่บักใหญ่มามื้อนี้ห้อย เป็นจังไดอันห้อยแม่นี่ท้องหรือจังไดหรือท้องบ้าง
แม่มานแม่มาน
แม่ม่านจักเดือนครับ
ไว้ จักเดือนแล้วมันเบ่งมันบ่แม่นสี่ห้าเดือนแล้วบ่
ประมาณสี่ห้าเดือน
อ่า
อ่าเฮาเฮาทับหยังมาครับในท้องเพิ่น
ครับ พ่อบ้าน
พอสมโต
พ่อสมโต
เป็นลูกที่ใดห้อย ในท้อง
ที่สอง
ลูกที่สอง โอ้ใหญ่เลยครับตัวนี้พี่น้อง เนื้อตัวดีครับพี่ดี
คนหัวเจ้าของ
<laughs> สูงตัวนี้น่าจะ ร้อยสี่สิบ เกือบเกือบร้อยสี่สิบอยู่ดอกพี่น้องตัวนี้ อ่ะเบิ้งเครื่องครับเบิ้งท้ายเบิ้งใหญ่ เท่าไหรครับห้องไว้
ห้องเปิดสี่สิบสามครับ
สี่สิบสาม ต่อได้เนาะครับเนาะ
ครับต่อรองได้
อ่าเรื่องท้องเรื่องตรวจเรื่องเช็คก็มาคุยกับห้อยบังเด้อพี่น้อง
ครับประกันให้
ประกันประกันท้องบ่
ครับผม
อ่าประกันท้องครับพี่น้องแต่ว่าบ่ทันตรวจเนาะ
ตรวจแล้วหมอตรวจให้แล้ว
ฮะ
หมอตรวจให้แล้ว
ตรวจท้องเรียบร้อยแล้ว
ครับ
โอ้นี่พี่น้อง โอ้มาเบิ่งทางนี้แห่งใหญ่ครับผมโอ้ขอบคุณหลายๆครับผม หมอหนามเพิ่นมาติบให้ครับพี่น้อง แม่บักใหญ่ท้องสี่ห้าเดือน เท่าไหร่ก็แล้วครับนี่
สี่สิบสองครับ
สี่สิบสอง ต่อได้เนาะครับเนาะแม่มันประกันท้อง
ต่อรองได้
หาเบอร์โทรนะครับผม
ศูนย์แปดห้า
ศูนย์แปดห้า
เจ็ดห้าสี่
เจ็ดห้าสี่
เก้าศูนย์เก้าหนึ่ง
เก้าศูนย์เก้าหนึ่ง หอย
กิ่งซือกา
หอยกิ่งเซกาอ่า มีโลทรงน้อยเนาะ
ครับครับ
อ่าใกล้ไก่มาคุยมาต่อรองเอาครับผม
เขาใช้กล้องเลย
<laughs> นี่
คนรูปรอ
สุดยอดครับทั้งคนทั้งงัว เอาขอบคุณหลายๆห้อยครับผม แม่สาวป่ะครับตัวนี้
จ้า
แม่ สาวแม่นางคอดังพี่น้อง แต่ว่าเนื้อตัวนี่ตั้นดีครับพี่น้องใหญ่ๆท้ายใหญ่ เครื่องดำ ตัวนี้สูงอยู่น่าจะ ร้อยยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดพี่น้อง เท่าไรครับแม่ตาตั้นนี่ สองหก แม่สาวเนาะยังบ่ทันสม
จ้า จ้า
อ่ะพี่น้องก็ไปซ้อมไปสมเอาครับผู้ใดมักไงตันตันสาวหกต่อได้
ต่อได้
อ่าแล้วก็ แม่แยกลูกบ่ครับแม่ดำดำ
จ้าแม่แยกลูก
แม่แยกลูกครับผู้ใดมักสายดำพี่น้อง ตัวนี้ถ้ามีลูกอีกน่าจะประมาณตัวที่สามครับคิดว่า
ตัวที่สองค่ะ
ตัวที่สองบ่ อ่าสูงประมาณร้อยสามสิบห้า ทับสมไปครับตอนนี้ อ่าท้องว่างแม่แยกลูก เครื่องดำดำ เท่าไรครับแม่ดำ
เท่าหัวคือกัน
สาวหก ประกันแข้งขาให้เนาะครับเนาะ
จ้า
อ่า แม่สาวสาวหกแม่แยกลูกกับสาวหกซ้ำกันต่อรองได้ อ่ะเบอร์โทรครับผม
ศูนย์เก้าสาม
ศูนย์เก้าสาม
ศูนย์ห้าสอง
ศูนย์ห้าสอง
สี่เจ็ดเก้าหก
สี่เจ็ดเก้าหก
จ้าห้อยเริ่มค่ะ
หอยเริ่มวานอนเนาะครับเนาะได้มาสองตัวมือนี่ครับผมอ่ะขอบคุณหลายๆหอย
จ้า
อ่ะฝากครับผมมักแม่แยกลูกแม่สาวกำจัดไปครับผม มีทั้งสายแดงสายดำครับ เอาเบิ่งงัว พอทองพันครับพี่น้อง ตอนตอนเพิ่นมีลูกไปนี่เป็นลูกที่ใดพ่อ
ลูกแรกเนี่ย
ลูกแรกเนาะถ้ามีอีกจะเป็นตัวที่สอง ครับ ในหนาครับพี่น้อง หนังเนื้อหนังดีหนังหนาหนา โบดเข้มๆแต่ว่าติดด่างอยู่ พออยู่หนานี่แหละพี่น้อง
ติดลายบ่อยอุบล
ติดลายบ่อยอยู่บน <laughs> สูงอยู่หนาจะร้อยสี่สิบบวกอยู่พี่น้องตัวนี้ เท่าไรพ่อเขาเปิดไว้ตอนนี้
เปิดไว้เนาะสี่สิบห้า
สี่สิบห้า ว่าแม่บักใหญ่ ตอนมีลูกเขามาให้แปดหมื่น บ่ขายเจ้าของคนใจแข็ง
ขายขายสี่สิบ
ผู้เสื่อนเด้อ
<laughs> ครับ
ผู้เสื่อ
คลอดลูกออกมาแล้ว ลูกเพิ่นตายครับพ่อน้องพันธุ์ให้ข้อมูลว่าเสือกพันคอลูกเพิ่นลูกตัวผู้หรือตัวแม่เนาะพ่อ
ตัวแม่ครับตัวแม่งาม
ลูกตัวแม่ย่างคัก โอ้ยจะบ่ให้กองก้นกองกอยน้ำเพิ่นบอกคือผู้ขานี่ <laughs> ครับเจ้าของเสียกำลังใจก็เลยปล่อยแม่เพิ่นออกมานี่พี่น้อง
โอ้ย เสียกำลังใจขนาดเจ้าของ
อ่าสี่สิบเท่าไรก็แล้วพ่อห้องไว้
เปิดเปิดไว้สี่สิบห้าครับ
สี่สิบห้า
ต่อรอง
ต่อเอาเนาะพ่อเนาะ เอาฝากเบอร์โทรไปเนี่ยพ่อ
ศูนย์เก้าสาม
ศูนย์เก้าสาม
เจ็ดหนึ่งสาม
เจ็ดหนึ่งสาม
หนึ่งศูนย์สามเก้า
หนึ่งศูนย์สามเก้าพ่อทองพันธุ์เนาะครับเนาะ เอาผู้ใดมาก็มาบอกมาคุยมาต่อรองเอากับพ่อทองพันธุ์ครับผมเอาขอบคุณหลายๆพ่อ ครับผม
สี่หมื่นหนึ่งลู่ใส่เหรอก็จะกิน
หน่วยสี่ผาก็ซื้อ เนี่ยมันกับขวบนี่แล้ว
เอามารอเบิ่ง ควายกันนะพี่น้องเป็นยังไงมื้อนี้ ควายควายเขาบ่หลายครับมื้อนี้ ช่วงนี้สถานการณ์ซื้อซื้อขายควายบ่ คึกคักปานใดครับ ส่วนมากสิเป็น เนื้อครับ เท่าได้ละห้อยผู้น้อยซ้ำนี่ ของเจ้าอยู่บ่
บ่แม่นครับแต่ว่าเพิ่นห้อง เท่าใดล่ะสิบแปด
ตัวละบ่
ตัวละจังไดล่ะว่าซั่น
ครับ
นี่ครับ
ตัวละสิบแปดพันวะ
แม่นี่ เบิ้งละวันนี้
ยังครับโอ้มานี่สายเลี้ยงเนาะอันนี้
ครับ
ส่วนมากจะมีแต่ สายเนื้อเขาครับอันนี้มีสายเลี้ยง
นี่บ่อเรียกมุ่นครับ
แม่ลูกลูกตัวแม่ยังครับตัวนี้
ตัวแม่ย่างคัก
โอ้ลูกที่ใดเพิ่นเนาะตัวนี้ครับนี่
ลูกที่อันสามเพิ่น
ลูกสาม ได้ยักเดือนนะครับเนาะน้อยๆนี่
ว่ามันสามเดือนแล้วบ่
สิประมาณสามเดือน แม่สูงเท่าใดครับได้วัดเพิ่นบ่
บ่ได้วัดครับ
บ่ได้วัด
ผมว่าบ่รุดดอกร้อยสาม
น่าจะร้อยสามสิบเนาะครับเนาะบวกครับ
บวกพี่ดอก
เอามึงถ่ายเพิ่นกันนะพี่น้อง แม่ลูกลูกตัวเมีย แม่ท้องว่างไปครับหรือทับมาแล้ว
บ่ทันได้ทับมันขึ้นสองรอบแล้ว
อืมขึ้นแล้วพี่น้องเอาไปซ้อมเอา
เมื่อวานบักเถิกหนึ่งคุ้มอยู่มันมันบ่ตกรอบมันขึ้นละ
ครับ
มันเลยบ่ได้ มันใกล้แล้วละบ่เกินอาทิตย์หนึ่งกันมันมีข้วยผูนี่
แม่ลูก ครับ ครับ
ล้วน
เอาไปซ้อมเอา
ครับ
สมตัวหรือสมหลอดก็แล้วแต่ตัวต่อไป ตอนนี้แม่ลูกลูกตัวแม่เขาเปิดอยู่เท่าไหร่ครับนี่
เปิดอยู่สี่สิบหก
สี่สิบหก
ครับ
ต่อเอาเนาะครับเนาะถ้ามัก
ครับต่อรองได้อยู่นิดหน่อย
ได้จักหน่อย
ครับ
อ่าได้มาจักตัวครับมื้อนี้
ได้มาสามแม่ลูกเลยขายแล้วตัวอ้ายเพิ่นเครื่องรถเพิ่น
อืม หานแล้ว
ครับ
อ่าเหลือก็เหลือแม่ลูกลูกตัวแม่นี่สี่สิบหก
ครับ
อ่าฝากเบอร์โทรไปนะครับผม
ศูนย์หกสอง
ศูนย์หกสอง
สี่หกสี่
สี่หกสี่
หนึ่งห้าแปดแปด
หนึ่งห้าแปดแปด
ครับผม
อ่าห้อยยังห้อยยังฮึ
ห้อยห้อยเทิงก็ได้
ห้อยเทิง
ครับ
ทั้งใดครับบ้านเฮา
บ้านน้าแสง น้าแสงครับ
นาแสงอันอำเภอใดฮึ
น้าแสงอำเภอศรีวิไลครับ
โอ้มาแต่ทั้งผุ่นบึงกาฬ
ครับมา
อ่านายห้อยมาไก่
อืมผม
หมานแล้วมื้อนี้
ครับ ผมเสกาพญเทิงศรีวิไลครับ
ครับ
มานำกัน
ครับทีมงานทีมงานทั้งบึงกาฬครับเซกาศรีวิไลเอาฝากแม่ลูกลูกตัวแม่เด้อพี่น้อง
คน
เพิ่นเปิดไว้สี่สิบหกถ้ามักก็มาเว้ามาคุยมาต่อรองเอาครับผมนี่ ผู้ใดหาแม่ลูกลูกแม่อยู่เอาฝากไปครับผม นี่ลูกกำลังเป็นแต่หักตะสั่งครับนี่เอาฝากพี่ฝากน้องครับผม ตัวละสิบแปดปฏิครับนี่ ตัวผู้ คนห้อง ห้องสิบแปดยังต่อได้อีกอยู่ โอ้ยผู้น้อยครับพี่น้องช่วงนี้ราคา อ่าควายผู้ ค่อนข้าง ถูกครับช่วงนี้ ผู้ใดหาเลี้ยงหา เอาไปเลี้ยงนี่ พอซื้อพอเอาครับ ผู้น้อยสูงอยู่ประมาณร้อยยี่สิบห้าอยู่ครับนี่พี่น้อง หมื่นกว่าหมื่นเจ็ดหมื่นแปดครับ นายห้อยเพิ่นหมานกันแล้วครับมื้อนี้ซื้อขายกัน พระเจ้าก็หาแนวมาฉลองกัน นี่ครับควายบ่หลายก็ให้พี่ให้น้องเบิ่ง รอบๆด้านนี้ครับ ถ้าผู้ใด อ่าอยากได้ควายก็จังมาหารอเบิ่งครับทั้งตลาด หัวหินลาดครับผมมีควายพอได้เบิ่งได้ต่อรองอยู่ครับผมทั้งสายเนื้อสายเลี้ยงครับ อ่ะฝากพี่ฝากน้องไว้ครับผมทั้งตลาดโคกระบือห้วยหินลาดครับพี่น้องมาพบมาพ้อกันได้ทุกวันศุกร์เด้อครับผม เอาสำหรับมื้อนี้คลิปนี้ก็ฝากพี่ฝากน้องไว้เท่านี้ครับผม สวัสดีครับ